ครับวันนี้เราจะมารีวิวแผงโซล่าเซลล์100 วัตต์ 18 โวลต์นะครับ แอมป์ผลิตได้ก็ 5.5 แอมป์นะครับ แอมป์สูงสุดอยู่ที่ 6.11 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์100 วัตต์ 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์อันโซล่านะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ วันนี้ก็รีวิว เพราะว่าแกะกล่องเอามาใช้งานนะครับ ขนาดแผงผมก็ขึ้น nameplate ให้ดูแล้วนะครับ แผงก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แผงพอใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไดโอด 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีสาย MC4 ให้เส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีดำนะครับ เป็นหัว MC4 เรามาลองวัดกระแสกันดูเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่เวลาอยู่ที่ 13:20 น.นะครับ อันนี้ผมจะวัดกระแสโดยการต่อสายไฟบ้านนะครับ สายไฟสีขาวนี้เป็นสายไฟความยาว 3 เมตรนะครับ เป็นสายไฟบ้านนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับ มาลองวัดกระแสกันเลยนะครับ ตัวนี้กระแสผลิตได้อยู่ที่ประมาณ 4.23 นะครับ นี่คือสายไฟความยาว 3 เมตรนะครับ อันนี้ผมมีสายไฟแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อเพื่อว่าจะดึงกระแสสูงสุดนะครับ แล้วก็มาลองทดสอบวัดกระแสดูจากหัว MC4 นะครับ ที่แถมมากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแสมาก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ประมาณ 4 แอมป์ มองเห็นชัดไหมครับ 4.23 4.30 นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่โวลต์พีคสุดนะครับ เพราะว่าแดดมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แดดมันยังอ่อนๆอยู่ครับ ตัวนี้ผมก็จะนำมาชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมใช้สายไฟบ้านเป็นแบบสายไฟเส้นสีขาวแบบแข็งๆ เป็นลวดทองแดงแบบนี้นะครับ ที่เป็นลวดทองแดงแบบแข็งนี้เพราะว่าผมต้องการดึงกระแสสูงสุดนะครับ เพื่อว่าจะชาร์จลงแบตเตอรี่ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากใช้ระยะเวลานานนะครับในการชาร์จแบตนะครับ โอเคครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมรับมาวันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิว